ต้องพลิกหรือยังน้องหลิง
หมูไหน หมูได้ยังอ่ะ ได้เลยปะ หนูชิมได้เลยปะ
ลองได้ไหม
ได้
ลองกลับด้านดู
ได้เลย เดี๋ยวหนูไม่เป็นไรพี่ทำให้หนูเยอะแล้ว
เออมีแล้ว
เดี๋ยวหนูจะทำให้พี่บ้าง
เอองั้นหนูรอตัดไหมพอมันสุกแล้วอ่ะ
ได้เดี๋ยวช่วยช่วย
โอ้
นี่แหละกำลังดี
นี่แหละกำลังไม่เกรียมๆ
เออ
คุณ
ตัดเลยไหมคะ
หมูสามชั้นชิ้นหนาๆกัดไปแล้วแบบจุยซี่จุยซี่อ่ะ
ขอโทษนะ หนูขออันนี้นะ
น้อง น้องหลิงน้องหลิง
อ๋อเอาเลยเฮ้ยระวังร้อนระวังร้อนนะ
เออหมูนิดนึง ขอบคุณครับ
ฮะ
น้องหลิงกรรไกรตัดเนื้อไหม
กรรไกรตัดเหรอ
น้องออมขี้แล้วเดี๋ยวพี่หลิงตัด
อ่ะ
ได้
อ่ะ
นี่เดี๋ยวหนูถือให้แล้ว พี่
ไม่ถนัดยืนได้นะคะ
ยืนได้หรอ
ยืนได้
ปกติกินแบบ
กินแบบไหน
กินแบบไหนอะน้องออมกินแบบ
ปกติหนูกินแบบนี้แหละ ปกติพี่กินแบบไหน
เกรียมๆปะ หรือว่าแบบ
เกรียมๆแบบให้มันละลายไปเลย
อ๋อโอเค
น่าจะได้อันนี้อีกจึ๊บหนึ่ง
อืม
ฝากพี่หลิงพี่ออมย้ำหน่อยว่าปกติควันจะไม่เยอะแบบนี้นะคะ
กรรไกรคมมาก
เพราะว่าเราอ่ะเอาตัวดูดควันออกเลยให้เห็นหน้าพี่หลิงพี่ออมมันจะบาง
ทุกคนคะ ขออนุญาตแจ้งหน่อยนะคะ เพราะว่าปกติควันจะไม่เยอะขนาดนี้ แบบปกติจะไม่มีควัน เพราะว่าวันนี้เราทำการไลฟ์สดแล้วเราไม่สามารถเอาท่อดูดควันลงมาได้ เพราะเราเดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นหน้าพวกเรา
ใช่
ใช่บวกกับ
อย่าเข้าใจผิดนะคะ
ใช่
คะ
พี่ดิวส่งเก็บมาชวนคุยอ่ะ
จริงเหรอ พี่เกดมานั่งกันมา
ไม่น้องออมแล้วซีรีส์เรื่องใหม่จะเล่นจะออกเมื่อไหร่
เมื่อไหร่นะ
เออหลิงออม ซีรีส์เรื่องใหม่จะออกเมื่อไหร่
เราจะเริ่มถ่ายทำกันเดือนหน้า
บอกได้ ใช้เวลากี่เดือน เดือน
ค่
ใช่นะ
เดียวก็ถ่ายจบแล้ว
ะ
โอ้โห
ยกหัวลงเสา
เดือนเดียวเองเหรอ
เพราะว่าเรื่องใหม่พี่ดิวบอกว่ามี
จะเอ๋
บ้าง
แค่3 ตอนจบเองนี่
หัวแล้วให้เป็นคนด่า
ไม่เรื่องใหม่อ่ะเรามีทั้งหมด28ตอน
ไม่เป็นไรไม่ได้ยินไม่ได้ยินเมื่อกี้ไม่ดับพอดีไม่ดับพอดี
อ่ะไม่เป็นไรไม่มีใครได้ยินเลย ไม่ตื้อ
คือไม่เวลาเราไลฟ์เราเชื่ออะไรใครได้บ้าง
ไม่น้องออม น้องออมค่ะเมื่อกี้พี่ดิวบอกอยู่แล้วมันมีแค่5 ตอนจบเอง
fake news นะคะ
ไม่ใช่พี่ดิวพูดเมื่อกี้อะ
fake news มากนะคะ
พี่ดิว
แก๊งนี้
อันนี้คือเขาจะได้ยินเสียงด้วยปะ
แต่ว่าพี่ดิวบอกว่าอะไรรู้ป่ะพี่ดิวกับพี่เชอรี่เล่นด้วย
ว่า
ตลกนะน้อง
ตลก ฉันไม่ได้
พี่ดิวต้องเล่นเพราะว่าพี่ดิวมาอยู่ใน
เข้าใจยาก
teaser แล้ว
ใช่
จอย
พูดจริงพี่เชอรี่ด้วย
พี่ไม่ได้อยู่ในนี้ พี่ดิวขา
ขอบคุณนะ
มันรู้ใช่ป่ะ
พี่หลิงได้แล
คะ
ว่า
ห้นัง
ว
กินได้แล้วอันนี้คือจานสำหรับ
ซีรีส์เรื่องนี้ถ่ายทำใน ICU 60% นะ
โอเคครับ
จริงป่ะอันนี้มันไม่ใช่ดาราไอดอลกับบริการละเป็นเจ้าของร้านกับพนักงานเสิร์ฟ
พิธีกรคนนี้ fake news
พี่หลิงค่ะ
ค่ะ
ใส่ถ้วยได้ไหมเดี๋ยวให้พี่พนักงานยกเตาออกเลยเราจะได้คุยกันคล่อง
โอเคเดี๋ยวช่วย
โอเคได้ได้ได้
ไม่แต่เราปรุงเข้าไปในหมูที่เป็นฝีมือของพี่ห หน่อยว่าพี่หลิงย่างออกมาได้น่ากินขนาดไหน
ได้ได้ได้
พี่หลิงขาพี่หลิง
ค่ะ
พี่หลิงช่วยตัดไอ้ไม่ไหม้ออกได้ไหม
ได้สิ
แต่เราชอบเกียมๆนะ
เข้าไปซูมที่หมูให้หน่อย
แต่ว่าตัดดำๆออก
ได้ได้ได้เดี๋ยวตัดให้
ถ้าปกติน้องออมมากินที่ร้านนะไม่ต้องขยับอะไรเลยอ่ะเพราะว่าคนที่ร้านแทบจะป้อนเข้าปากแล้วทั้งตัดจิ้ม
จริงปะ ทั้งห่อผักทั้งใส่น้ำจิ้ม
ทำทุกอย่างเรานั่งเฉยๆเอามือไว้ที่
เอามือไว้
ขาเออแล้วก็กินได้เลยอ่ะ
พี่หลิงชูหน่อยสิฝีมือหนู
นี
ชูเขา
่
ปีกล้องนี้ค่ะกล้องนี้
อันนี้ไม่ไปแหม ดีดี
ไม่ได้น่าจะได้อยู่
ได้ไหมน้องอ้อมอยากกินชิ้นไหนอ่ะ
หนูอยากกินชิ้นที่ไหม้ที่สุด
โอเคหนูอยากกินชิ้นที่มากที่สุด
จริงเหรอ
จริง คือออมเป็นคนชอบระวังนะ
น่าจะอันนี้อ่ะน่าจะไม่สุกได้อย่างนี้อันนี้ให้น้องออม
โอเค
เฮ้ย เราต้องห่อผักด้วยนะ
ได
แล้วเรามีนะ
้
เฮ้ยใบงาไข่กุ้งด่วนใบงาไข่กุ้ง
ใบงาไข่กุ้งเหรอ อ๋อ เป็นเมนู
อ่ะ
ไม่หนูป้อนพี่หนิงดีกว่า
ได้ปะ
พี่หนิงชอบจิ้มอะไรคะ
ไม่อันเนี้ยให้น้องออมเพราะว่ามันเป็นชิ้นที่ไม่ที่สุด
เพราะว่าน้องอ้อมบอกอยากกินชิ้นไม่ไหม้
ใช่
น้องอ้อมขาใส่กิมจินิดนึง
เมื่อกี้พี่หลิงก็เลยเลือกให้
ใส่กิมจิ ขอกิมจิเย็นได้ไหมชอบกินของเย็น
ได
ได้
้
แล้วก็ นี่ แล้วเราต้องจิ้มอันไหนพี่เกด
เออเออจริงๆมันอร่อยอยู่แล้วแต่ว่าเกดอ่ะชอบคนชอบน้ำจิ้มอันนั้นอ่ะน้องอ้อมกินอันนี้ใช่ใช่ใช่ ถ้าคนไม่กินเผ็ดอยากกิน
อ่ะ ย่างให้ เอาอันนี้แตกด้วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
พี่หนิงได้กินอะไรบ้างหรือยังเนี่ย
เอาไหม
ไม่ต้องไม่ต้องแตก
โอเค
หลิงพูดอะไรก็ไม่เชื่อเลยอ่ะ
อันนี้นะคะก็จะมีกิมจิ
พี่ดิวอยากกินไข่เดี๋ยวย่างให้พี่เชอรี่กับพี่ดิว
มีซอสที่ไว้จิ้มผัก แล้วก็มีสามชั้นนะ
พี่หลิงค่ะแบบ
จะกินแล้วนะ
ปกติแล้ว process ของทางร้านย่างหนึ่งเสร็จเขาจะเปลี่ยนเซตกระทะให้เพื่อไม่ให้เป็นการช้าจะไม่
อ๋อ
โอ้โห
ค่อยบอกพี่พนักงานเปลี่ยนให้ก่อน
แต่วันนี้วันฮาโลวีนเดี๋ยวพี่หลิงเสกเลยแล้วอันสุกจะมา
เดี๋ยวเสกให้เลย
อ่ะปรุงปรุงปรุง
ทุกคนเราจะกินแล้วนะ ที่พี่หลิงทำให้
เอา เลย
เอาปกติกินอย่างนี้หรอ
นี่ค่ะ พี่เตรียมไว้ให้แล้
อ๋อ
วเป็นน้ำจิ้มอ่ะ ใช
อ่ะพี่ดิวกินก่อนไหมให้พี่
่
พี่ดิวเข้ามากินหน่อยพี่ดิวเข้ามา
ดิวก่อน ให้พี่ดิวมากินหน่อย
พี่ดิวเข้ามา
อ่ะระหว่างนี้
หลิงก็ยังไม่จบกับพริก
พี่หลิงพี่ออมฝากแฮชแท็กอีกรอบได้ไหมพอดีเพราะหลังบ้านกระซิบว่าตอนนี้แสนแฮชแท็กแล้ว
ขึ้นแสนแล้วแสน
ขึ้นแสนแฮชแท็กแล้วเราฝากแฮชแท็กกันอีกรอบวันนี้เราไปอยู่กันที่แฮชแท็กอะไรเอ่ย
อืม วันนี้เราอยู่กันที่ hashtag nice to meet you x หลิงออมนะคะ มีแปะไว้ให้ข้างล่าง อย่าลืมไปเทรนกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้มีประมาณ100,000หรอคะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
100,000แล้ว
ถึงใส่แล้วหวอเร็วมากเลยเนาะ
ใช่
ไหม ทุกคนบอกว่าดีใจมากเห็นเด็กๆแบบได้ทานข้าวดูอร่อยอร่อยกันสุดๆ
และ
คือออมรู้สึกออมไม่มีสมาธิเลยอ่ะ
เหมือนมันเป็น
มันอร่อยอ่ะ
อ๋อไม่มีอะไร
เพราะว่าวันนี้เราเน้น
ออมอยากกินเมนูอะไรต่อไปเดี๋ยวจะเสก
เดี๋ยว แล้วหมูเมนูพิเศษหนูอยู่ไหนนะ
อยู่นี่ค่ะ
มาแล้วเหรอ
ค่ะ
ทุกคนเมนูพิเศษออมมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนน้องออมเสกเลยเมนูพิเศษ
เสก เมนูพิเศษออมนะคะหมูสามชั้นชีสวาซาบิ
ถูกต้อง
อันนี้เราเสกให้สุกเลยเพราะว่าเรา
เป็นแบบ
ขอบคุณครับ
อยากให้ทุกคนเห็น
คาถาฮาโลวีนเสกมาปรึ้งเลย
ว้า วนี่เราวางไว้ตรงไหนดีนะเดี๋ยวนะคะ
ขออนุญาต
ไหนสุกไหนเราเอาให้ใกล้ๆหน่อยสิว่าเมนูของหนูเป็นยังไง
อ่ะให้ทุกคนได้ดูเดี๋ยวพี่หลิงชิมไหม
ไม่ให้น้องออมชิมก่อน
เป็นชีสมีวาซาบิแล้วนี่เป็นน้ำจิ้มอะไรนะคะ
งาปะ
เป็นน้ำจิ้ม ได้รับสูตรพิเศษของร้านเราไป
อันนี้เป็นไซรัปสูตรพิเศษของ
อ๋อ
Nice to Meet You เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ เอาชิ้นไหนให้พี่เลือกหมายถึงให้เลือกให้ออม
ถ้าหลิงเลือกหลิงจะเลือกชิ้นนี้
จริงเหรออันนี้ก็ได้เผื่อพี่หลิงจะกิน
น้องออมป้อนพี่หลิงพี่หลิงป้อนน้องออมได้ไหมคะ
กินแบบ
อืม
โอเคงั้นให้ออมกินก่อน
นี่
วับ อุ้ย
อืม อยากกินอันนี้
ปุ๊บเราจิ้มน้ำจิ้มแล้วนะเป็นไซรัปใช่ไหม
หวานหวาน เป็นยังไงอ่ะ
มันแบบหวานแล้วก็หอม เดี๋ยวชิมปะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเป็นชีสกับหมูสามชั้น
แต่อันนี้ปิ้งให้แล้วนะปกติแบบ
อ่ะ ใช
ใช่
กินร้อนๆมันน่าจะเยิ้มกว่านี้
ใช
อร่อยปะแต่น้องอ้อมอะชอบกินชีสมาก
่
อื
น้องอ้อมเป็นคนชอบกินชีส
ม
อร่อย
เล่าความ
เลยเป็น
ปะ
รู้สึกหน่อยว่าอันเนี้ย
special ในเมนูของน้องออม่
ใช มันอยู่ในเซตน้องออม
เป็นยังไงบ้างคะรสสัมผัส
ส่วนหลิง กินบะหมี่ต่อไป
คือ มันจะมีความแบบ เหมือนกินหมูสามชั้นห่อชีสอะนึกออกปะแล้วก็จิ้มด้วยแบบไซรัปหอมๆแบบคาราเมลนิดนึง
มันเป็นยังไงคะ
มันฟินอะ
เอ้ยมันยังไงมันต้องยังไง
เหมือนกินหมูสามชั้นกับขนม
เอ้า อันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับไปโดนเมื่อไหร่ไม่รู้อะ
ไม่ได้
อะไรนะไม่โดนน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอะไร
ไม่รู้ตรงไหนไม่รู้ตรงไหน ขอโทษครับ อะไรนะ
ไม่มีอะไร
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยเพิ่งอธิบายมาว่า รสสัมผัสเหมือนกินหมูสามชั้นกับ ขนมคาราเมลอ่ะ
อ๋อต้องชิมละขอชิมเมนูในเซตอาหารของ
น้องออม
น้องออมแต่ว่ากินอันนี้กินกับผักได้ไหมอะ
กินได้สิเอาผักไหนอันนี้หรืออันนี้
น้องออมหลิงกินจับเชอร่อย
จับแช่เหรอนู่น
จับเช
แต่ว่ามันออกมาแป๊บนึงแล้วมันอาจจะติดติดกันนิดหน่อย
เออได้เลยค่ะ หนูลองปุ๊บ
อันนี้ละกัน
เราทำการคนจับแชร์ก่อนนะคะ
กินกับน้ำจิ้มหรอ
จับแชร์ที่นี่เป็นยังไงบ้างคะพี่เกด
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเหรออธิบายให้ฟังหน่อยเป็นยังไงบ้าง
มันก็
ซอสมาจากเกาหลีค่ะ
ซอสมาจากเกาหลี
อันนี้มันอาจจะติดกันนิดนึงออกมานานแล้ว
อืม
เป็นไงคะอุ้ยเราต้องมีแอมผักเนาะผักสด
เข้มข้นไหม
<laughs> พริก
อืม
อร่อยไหมคะน้องออม
อร่อยมากเห็นไหม
ลิงเฮิร์นเฮาชื่อไหม
เอาคือ
ลิงเฮิร์นเฮาชื่อ
อืม
很好吃
อร่อยค่ะคือ
很好ดีมาก
มันไม่มา
อร่อยมาก
นั่งด้วยมันพี่นิวมันนั่งกินด้วยสิ
很好ชื่อแปลว่ากิน
ชื่อแปลว่ากิน
เอาหมูสามชั้นไหม เอาหมูสามชั้นไหม
ถ้าเราแบบชวนแบบว่าแฟ
อันนี้เป็นหมูสามชั้นที่หลิงย่างเอง
น แฟนแฟนๆชาวจีนมากิน
และชื่อ Nice to meet you
เอาน้ำจิ้มไหมอะ ไม่เอาเลยเหรอ
ใจใจไหนใจไหน
เอาไปทั้งจานเลย
ใจ สยาม
เล่นฟอร์บนโต๊ะก่อน
ซอยสาม
ซอย3ค่ะสยาม
สแควร์ซอย3นะคะ Nice to meet you สยามสแควร์ซอย 3
ซานเจียมา
อืม
ซานเฮาเจีย
หรือทุกคนมาง่ายๆทุกคนจะเห็นโลโก้เป็นน้องหมู
เป็นมาสคอตน้องหมูสีส้ม
ใช่ข้างล่างตัวสีส้มเด่นเลย
ใช่อยู่ข้างหน้าเห็นไหม
คือเด่นมาก คือต้องเห็นละ
ใช่
อืม โอเคเหรอ
ขอกิน หมูสามชั้นให้ ดูอีกทีหนึ่งได้ไหม
อีกหนึ่งได้อนุญาตค่ะ
ของหลิงต้องมีผัก
อ่ะ
น้องขอ
แต่เดี๋ยวเราจะเข้าเกมกันแล้วนะ
เข้าเกมกันแล้วเหรอขอคำหนึ่งขอ่คำหนึ่ง
ใช
หรือเราทำเมนูรังสรรค์ก่อนนะ
รังสรรค์หรอ
เพราะว่าแบบ เพราะว่าเราอยู่ในช่วงการกิน
ได้ไหมเอาอีกไหม หลิงมีอันนี้
ใช่ อ่ะงั้นระหว่างนี้ให้ทั้งสองคนคิดเมนูให้อีกฝ่าย
พี่ดิวขอหมูสามชั้นเพิ่ม
ในธีมฮาโลวีน ในธีมฮาโลวีน
ในธีมฮาโลวีน
อ่ะเดี๋ยวรอให้น้องๆคลีบคีบให้เสร็จก่อน
ต้องใหญ่ๆแล้วหลิงจะชอบกินกับกิมจิ
กิมจิอยู่ตรงหน้าหนูเลย
ผักนิดนึง
โอเค อันนี้ถั่วงอก
ประตู
ไหนกิมจิไหมคะอยู่ตรงโซเมนตรงถ้วยโซเมนค่ะ
จริงๆปกติ
หนูเอาอะไรลูก
โซเมนอยู่นี่หรอ
นี่ค่ะกิมจิ
อ๋อไม่หนูจะเอาพริกพริกพริก
พี่เกด พี่เกด
พริก
พริกจี
แอบ หยอดน้ำจิ้มไปใช่ไหม
พริกย่างเหรอ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นพริกย่าง
เอาพริกย่างเก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้วไม่เป็นไร
พี่ยังเก็บไปแล้ว
ไม่เผ็ด
พริกสดได้ไหมแบบที่พี่หลิงคุณแม่เมื่อกี้เลย
เรากลับได้ ได้ โอเค
เมนูอะไรดีอ่ะ เมนูอะไรดีอ่ะ
เมนูอะไรดีหรอ
ใช่อ่ะระหว่างนี้คิดเลยคิดคนละเมนูห้ามบอกกัน
อ่ะ ต่อไปใช่อ่ะ เป็นเมนูรังสรรค์นะคะ
มามามานี่
มันเป็นยังไงคะ
มันเป็นยังไงคะ
แบบให้คิดคนเมนูขึ้นมาเอง
หลิงออมหลิงออมหลิงออม
เกิดอะไรเกิดอะไร
แม่เกด
สวัสดีค่ะ
แม่อยากกินเมนูรังสรรค์ที่พวกหนูทำไหมคะ
อร่อยทุกเมนู
อุ้ยอร่อยทุกเมนูคุณแม่บอก
ค่ะ
พี่หลิงพี่ออมฝากนิดนึงได้ไหมตอนนี้แฟนๆถามว่าสามารถที่จะดูช่องทางไหนได้บ้างบอกคือทุกคนสามารถดูได้ที่ LINE Shopping ของตัว Nice to Meet You ได้เลย
อืม
ใช่ฝากบอกแฟ
ขึ้น QR ให้ด้วย
ใช่แล้วมี QR code ขึ้นให้ทุกคนสามารถสแกน QR code ได้เลย
ทุกคนสามารถสแกน QR code นะคะ เพื่อซื้อเซตหลิง เซตออมกอเซตหลิงหลิง เซตออมกอแล้วก็เซตหลิงออมได้นะคะ ได้ที่ Shopee
เนาะ
เอ้ย
LINE Shop
LINE Shopping
LINE Shopping อ่ะ
ได้ช้อปปิ้ง
ใช่
ได้ที่ LINE Shopping นะคะ
ชี้ได้เลยอยู่ตรงนี้อืม
ชี้ได้เลยค่ะมุมขวา
แปะไว้ให้แล้ว กดเข้าไปได้เลยค่ะ
สแกนได้เลยนะคะ
ปะต่อไปเราไปเมนูรังสรรค์ก่อน รังสรรค์ยากไปปะ
ไม่ยาก ไม่ยากเลย
เอางี้ช่วยกันคิดไหมหนึ่งเมนู
อ่าได้ช่วยกันคิด
สำหรับ special menu ของ
ใช่สำหรับถ้าอันเนี้ยเป็น special menu ของหลิงกับออมถ้าแบบมากินแล้วก็ช่วยแล้วก็ทำขึ้นมาเผื่อแฟนๆที่มากินเซตของพวกเรา
กินตาม
ทำกินแล้วก็ถ่ายรูปใส่ติดแฮชแท็กเนาะพอมาถึงที่ร้าน
คือหลิงอาจจะชอบกิน
ยกเนื้อมาให้หมดเลย
มีข้าวเส้นไหมเส้นกับหมูสามชั้นไหมเพราะอันอื่นมันยังไม่ได้ย่าง
เนื้อ อันนี้เป็น
เนื้ออันนี้ ใช่
อ๋อนี่ไงเราจะได้รังสรรค์เมนูได้ง่ายขึ้น เพราะว่าบางอันเรายังไม่ได้ถูกย่าง
ใช่เราก็เลยเสกการย่างมาให้แล้ว
ใช่
มา เริ่มเลย อันแรกนะคะ
อยากจะให้ทำอันไหนเพิ่มบอกได้เลยนะคะ
แล้วเราก็ใส่เนื้อลงไป อันนี้คือเนื้ออะไรคะ
อันไหน อร่อยทุกอันเลยอ่ะ
เมื่อกี้ชิมเนื้อ
อันไหน
อันไหนนะคะ
ไทยวากิว
เนื้ออันนี้
อันนี้เป็นเนื้อวากิวไทย
เนื้อวากิวไทยทอดใช่ไหมทอดกระเทียม
ใช่ค่ะ ใช่ซอสกระเทียม
ซอสกระเทียมแล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะจิ้มลงไปในนี้
ซอสกระเทียม
จิ้ม
จิ้มลงไปในน้ำจิ้ม
อันนี้ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยก็ได้มีรสชาติแล้ว
อ๋อ เขาจริงเหรอ
ค่ะ
แล้วเรารังสรรค์ไปดู เราก็คิดสับฉีกเลย
แล้วน้อง ค่ะน้องออมได้กินเครื่องเคียงหรือยังอร่อยมากเลยมันบดกับอันเนี้ย
แล้วใบงาไข่กุ้งทานไงคะ